ชาว ราศี กุมภ์ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่ จาก สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมภ์ ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีกุมภ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาว ราศีกุมภ์ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากอะไร มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่จากคนลักษณะแบบไหน ตัวแปรที่จะทำให้ชาว ราศีกุมภ์ มีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ คืออะไรคือสิ่งใดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีกุมภ์นะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะนะครับนะก็จะเป็นการเปิดไพ่ที่จะทำนายในเรื่องของที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมภ์นะครับนะฮะวันนี้นะครับอาจารย์เปิดมาสิบใบสำหรับไพ่ยี่สิบสี่จุดนี้นะครับนะในคำถามนี้ ก็เรียกว่ามีไพ่ที่บ่งบอก ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงินค่อนข้างที่จะ ชัดเจนพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า ไพ่ยิปซีที่อาจารย์เปิดมาสิบใบในวันนี้นะครับ มีไพ่อะไรบ้างนะนะครับ เรามาดูกันที่ตำแหน่งที่หนึ่งกันนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งวันนี้นะครับ นะฮะไพ่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่ The Magician นะครับนะฮะเลขไพ่เป็นเลขเบอร์หนึ่งนะ นะครับ ไพ่ The Magician นะครับตามความหมายของไพ่ก็คือไพ่แห่งผู้วิเศษนะครับหมายถึงการลองผิดลองถูกหมายถึงสูตรการคำนวณต่างๆนะนะครับ นะอันนี้ นะในภาพนะครับเป็นผู้ชายมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่บนหน้าอยู่ตรงหน้านะครับอยู่บนโต๊ะที่อยู่ตรงหน้า สวมชุดเสื้อคลุมสีแดงนะครับนะมือนะครับถือคทาหรือว่าเป็นคทาอะไรสักอย่างนะครับนะชูไปข้างบนอีกมือนึงชี้มาข้างล่างนะครับนะ มีดอกไม้ลายล้อมนะครับ มาดูกันที่ไพ่ตำแหน่งที่สอง ไพ่ตำแหน่งที่สองนะครับเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับ ไพ่ราชินีถือไม้เท้าหมายถึงเซนส์หมายถึงการคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำนะครับหมายถึงลางสังหรณ์ของตัวเองนะ อ่าแสดงว่าลางสังหรณ์ท่านจะแม่นอันนี้ นะครับแสดงว่าลางสังหรณ์ที่ท่านคิดเนี่ยแนวทางที่ท่านคิดอะไรเอาไว้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้ อาจจะส่งผลดีกับท่านนะครับอาจจะมีโชคลาภกับสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้ได้นะแบบนี้ มาดูกันที่ ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามวันนี้นะครับเป็นไพ่ ห้าไม้เท้านะครับ ไพ่ห้าไม้เท้านะครับตรงนี้นะครับก็คือไพ่หมายเลขห้า ในภาพนะครับเป็นกลุ่มผู้คนห้าคนนะครับถือไม้ขัดแย้งไปขัดแย้งมาตรงนี้หมายถึงการสลับที่สลับทางนะนะครับชาวราศี กุมนะครับ มาดูที่ตำแหน่ง ต่อไปนะครับตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่ ห้าดาบนะครับไพ่ห้าดาบนะครับ เป็นไพ่หมายเลขห้าวันนี้นะนะครับเป็นความที่แบบรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้นะครับอันนี้นะใจเย็นนะครับนะเป็นแค่ไพ่เฉยๆนะอย่าไปท้อแท้ตามไพ่อืม นะเป็นแค่แค่ความหมายของไพ่นะนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลม นะครับอะไรแบบนี้ นะ อาจจะเป็นเครื่องทำความเย็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องทำความเย็นหรือว่าเป็นตู้เย็นนะครับนะอืมเป็นไพ่หมายเลขห้านะ อาจจะเป็นฉลงฉลากเบอร์ห้าก็เป็นได้ นะครับมาดูที่ตำแหน่งที่หกนะครับตำแหน่งที่หกขออภัยตำแหน่งที่ห้ามาดูที่ตำแหน่งที่ห้านะครับตำแหน่งที่ห้าเป็นอะไรเป็นไพ่ The Tower นะครับไพ่ The Tower คือไพ่หมายเลขสิบหกนะครับไพ่ The Tower หมายถึงเสียงดัง นะครับหมายถึงสิ่งที่ก่อให้เกิดประกายไฟเช่นประทัดนะครับอะไรแบบนี้ นะหมายถึงสิ่งปลูกสร้างที่มีการหักโค่นลงมาเพราะว่าในภาพนะครับจะสังเกตได้ว่า มีภาพนะครับตึกที่อยู่ที่สูงนะครับมีคนตกลงมามีการถล่มจากข้างบนนะครับมีสายฟ้าฟาดนะครับตึกพังคนตกลงมา อันนี้คือไพ่ The ไพ่ The Tower นะครับนะอาจจะต้องดูที่เรื่องของ ซากปรักหักพังต่างๆนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นไพ่ Ace of Cups นะครับหรือว่าไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่งนะ ไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่งนะครับหมายถึงที่อยู่อาศัยใหม่ หมายถึงบ้านของคนรักนะครับหมายถึงน้ำพุ หมายถึงอ่างน้ำหรือว่าแก้วน้ำนะครับหมายถึงอ่างน้ำมนต์ด้วยก็เป็นได้ถ้าแบบนี้นะ นะครับ เออ ถ้าใครนะครับที่ กำลังที่จะย้ายบ้านใหม่ก็ให้ดูที่เลขที่บ้านของท่านนะครับใครที่กำลังจะเดินทางไปหาคนรักของท่านนะบ้านคนรักของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ให้โชคแก่ท่านนะครับก็ดูที่เลขที่บ้านของคนรักของท่านเอาไว้นะครับ หรือใครนะครับที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับและอาจจะต้องไปพักในที่พักต่างๆ ถ้าที่พักนะครับมีเลขห้องเลขที่พักก็อาจจะเป็นตรงนั้นนะครับที่ทำให้ชาวราศีกุมมีโชคลาภก็เป็นได้นะ ครับดวงการเงินนะครับถือว่าเขาเรียกว่าเป็นดวงทรัพย์ง่ายเพราะว่าจากภาพเนี่ย กับไพ่ เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับแล้วก็มีมือช้อนขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นดวงลาภลอยนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งที่เจ็ดวันนี้นะครับเป็นไพ่ The Lover นะครับ ไพ่ The Lover นะครับ คือไพ่ที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันกับความรัก ครับเป็นไพ่หมายเลขหกนะนะฮะ มีเทวทูตนะครับกลางปีกสีแดงนะครับนะ แล้วก็มีผู้ชายกับผู้หญิงนะครับยืนตรงนี้นะครับ เป็นไพ่หมายเลขหกนะนะครับอันนี้ ถือว่าอาจจะมีดวงโชคลาภจาก ว่านมหาเสน่ห์ต่างๆนะครับเป็นพืชไม้ดอก ดอกกุหลาบอะไรแบบนี้ได้นะอาจจะได้โชคลาภจากแนวนี้นะครับ แต่เด่นมากเลยคือการได้โชคลาภจากคนรักของท่านนะ มาดูที่ตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดนะครับคือไพ่ห้าเหรียญนะครับ ไพ่ห้าเหรียญนะครับคือความเสียดายอ่า นะครับนะท่านก็ถ้ามีอะไรที่มันดูเป็นโชคลาภน่าสนใจก็อย่าเพิ่งไปเสียดาย นะครับนะ เรียกว่าอาจจะต้องลงมือทำนะครับแล้วท่านจะไม่เสียดายนะถ้ามีโอกาสนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่เก้านะครับตำแหน่งที่เก้านะครับเป็นไพ่ King of Cups นะครับนะอันนี้คือราชาถือถ้วย นะไพ่ราชาถือถ้วยนะครับจะหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมือถือแก้วน้ำอยู่แสดงว่าอาจจะเป็นพวกประเภทน้ำมนต์ต่างๆนะครับอันนี้ อาจจะได้โชคลาภจากนักบวชต่างๆด้วยนะ มาดูที่ไพ่ อีกใบหนึ่งนะครับเป็นไพ่ Temperance นะครับ ไพ่ Temperance นะครับหมายถึงการกลับไปกลับมานะการกลับไปกลับมานะอันนี้ชัดมากเลยนะครับนะ ใครชอบอยู่ข้างล่างก็ไปข้างบน ใครชอบอยู่ข้างบนก็ไปข้างล่างนะ เลขใครชอบด้านซ้ายไปขวาชอบขวาไปซ้ายนะครับก็เรียกว่าต้องอาจจะต้องกระจายความเสี่ยงอะไรแบบนี้นะนะครับ ถือว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการกลับไปกลับมานะครับสำหรับเรื่องของโชคลาภของชาวราศี กุมนะครับ ท่านอาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกล อาจจะมีโชคลาภจากทางน้ำนะครับอันนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ มาโฟกัสนะครับมาแปลความหมายให้แคบลงนะฮะ <coughs> มาดูกันที่ระนาบนะครับ สี่ใบตรงกลางก่อน ครับ ไพ่สี่ใบตรงกลางนะครับ มาดูที่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ เรียกว่าเป็นไพ่ที่ ลองผิดลองถูกลองของนั่นเองนะนะครับ ท่านอาจจะมีสูตรคำนวณอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ นะซึ่งอาจจะให้ผลดีอาจจะมีโชคลาภเพราะสิ่งนี้นะครับ เพราะว่ามีไพ่ ราชินีถือไม้เท้าปรากฏอยู่แสดงว่าเซนส์ท่านจะแม่นอะไรก็ตามที่ท่านไปทดลองลองทำ นะฮะอาจจะเป็นสูตรอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภท่านอาจจะสมหวังประสบความสำเร็จนะนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สองนะอันนี้ไพ่ นะครับราชินีถือไม้เท้ามานะ ตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่ห้าดาบครับเกี่ยวข้องกับความเย็น นะอันนี้แสดงว่าชาวราศี กุมนะครับ อาจจะต้องไปดูโชคลาภไปจากเครื่องทำความเย็นต่างๆนะนะครับ เป็นไพ่หมายเลขห้านะอันนี้ นะครับ มาดูที่ตำแหน่งทางด้านบนบ้างนะครับอันนี้ เป็นไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่งนะ เป็นดวงได้เกณฑ์ที่จะมีลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาแบบง่ายๆนะครับ ท่านอาจจะได้ โชคลาภจากเลขที่อยู่อาศัย นะครับ ที่อยู่อาศัยของแฟนอะไรแบบนี้ได้นะนะครับ อันนี้นะครับถือว่าถ้าได้เลขได้อะไรมาแนวทางอะไรมาต้อง ไปสลับอีกทีนะครับเพราะว่าไพ่เลขห้าเนี่ยเป็นการเลขที่แบบจะต้องซ้ำ เรื่องอะไร ต้องแบบว่า สลับกันอะไรแบบนี้นะครับ มาดูที่ ตำแหน่งด้านล่าง ตำแหน่งด้านล่างนะครับอันนี้เป็นไพ่ The Tower นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Lover นั่นก็หมายถึงชาว ราศีกุมนะครับท่านอาจจะได้ยินในเรื่องของ การลงทุนจากคนรักของท่านนะครับคนรักของท่านอาจจะพูดออกมาเสียงดังๆเลยก็เป็นได้อันนี้เป็นที่น่าจดจำนะ อาจจะมีลาภใหญ่จากสิ่งนี้ก็เป็นได้นะครับ หรือไม่ดีอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะ จะได้การเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับดวงแบบนี้นะ ท่านอาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะโชคลาภจะเกี่ยวกับเรื่องของประทัดนะครับสิ่งที่เกิดให้ทำให้เกิดเสียงดัง อืม นะซากปรักหักพังต่างๆขึ้นมา ดูที่ทางด้านของไพ่แนวตั้งนะครับ ก็จะเป็นไพ่คนเทน้ำกลับไปกลับมานะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะครับนั่นเป็นนักบวช แล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงนี้หมายถึง ท่านอาจจะ ไปทำบุญกันที่วัดนะครับอะไรแบบนี้นะครับนะไปเห็นเลขตามวัดวาอารามต่างๆหรือว่าไปเจอแนวทางที่อยู่ในวัดนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้ชาวราศี กุมนะครับอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ก็เป็นได้นะ ตรงนี้นะครับถือว่าชาวราศี กุมนะนะครับ ท่านอาจจะมีโชคลาภ จากคนรักของท่านเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะครับ สรุปนะครับ ชาว ราศี กุม ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่ จาก การลองผิดลองถูกในการคำนวณของท่าน ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่จากลางสังหรณ์ของท่าน นะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ จากที่อยู่อาศัยหรือว่าจากบ้านของคนรักของท่านนะครับนะใครที่เดินทางท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นะ ก็ให้ดูที่เลขที่ห้องนะครับใครที่อยู่บ้านก็ให้ดูเลขที่บ้านหรือใครที่กำลังที่จะเดินทางไปหาแฟนของท่านก็ดูที่เลขที่บ้านของแฟนของท่านได้นะครับ ท่านอาจจะต้องสลับในเรื่องของโชคลาภที่ท่านมีอยู่ในใจ นะ นะฮะ อันนี้ต้องสลับกันนะ ดวงนะครับของชาวราศี กุมนะครับ ถ้าอยากจะได้โชคลาภทรัพย์ใหญ่ก็อาจจะต้อง กลับไปกลับมานิดนึงนะครับเนี่ยท่วงถ้วยมีการเทไปเทมาแบบนี้ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากนักบวชจากพระสงฆ์นะครับอาจจะมีการพูดเป่าประกาศนะครับอะไรแบบนี้นะนะฮะ ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์การเงินจาก การจุดประทัดนะครับการไปแก้บนเรื่องของการจุดประทัดต่างๆนะเลขหางประทัดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือสวิตช์ไฟต่างๆนะ ดวงของชาวราศีกุมนะครับนะฮะ อย่างที่บอกครับถ้าท่านมี เลขการลงทุนอะไรในใจนะครับอาจจะต้องกลับไปกลับมานิดหนึ่งนะนะครับ ถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะเป็นดวงการเงินที่เข้าเยอะพอสมควรเลยไม่ธรรมดา นะถ้าอาจจะได้โชคลาภจากที่อาจารย์บอกก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีกุมนะครับ ไหว้ขอพรกับพญาครุฑ นะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี กุมนะครับ ก็ถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับใครมีวิธีการต่างๆนะครับลองไปคำนวณดูนะ นะครับวันนี้ แต่ท่านเนี่ยนะครับท่านมีดวงที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่จาก บ้านแฟนของท่านเนี่ยหรือบ้านคนรักของท่านเนี่ยค่อนข้างสูงนะนะครับ อืม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ